สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทย ตัวเฮียพระเครื่องหรือว่าตัวพระเครื่องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC คนไหนสนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เหมือนเดิมนะครับ จะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปนะครับ จะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับ EP นี้นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ เพราะว่าเหมาพระมาแบบชุดเลี่ยมเงินเยอะเลยนะครับ ก็เลยเอาราคาไม่แพงนะครับ ถั่วกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่ 1 กันก่อนนะครับ องค์ที่ 1 กับองค์ที่ 2 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะครับกระไหลทองนะครับ สวยนะครับ ขอ 500 บาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ นี่นะครับ 500 บาทพอนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ เช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 2 นะครับ เช่นกันนะครับ นี่นะครับ 500 บาทนะครับ นี่นะครับ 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 องค์นี้องค์ที่ 2 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 3 จะเป็นราคา 1,500 บาทแล้วนะครับ 3 ถึงประมาณ 14 นะครับ จะเป็น 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 13 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เสมานะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ สวยอยู่นะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ องค์นี้หมายเลขนี้หมายเลข 3 นะครับ องค์ที่ 3 นะครับ นี่นะครับ 1,500 บาทครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 10 องค์ที่ 4 นะครับ องค์ต่อไปองค์ที่ 4 นะครับ นี่นะครับ จะเป็น 1,500 บาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ สภาพใช้มานิดนึงนะครับ เลี่ยมเงินขึ้นคอได้เลยนะครับ นี่นะครับ 1,500 บาทนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข 4 นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ หมายเลขที่ 5 นะครับ นี่นะครับ หมายเลขที่ 5 นะครับ จะเป็นเขี้ยวเสือไฟแกะหลวงพ่อปานนะครับ นี่นะครับ 1,500 บาทเองนะครับ นี่นะครับ มีรูเขี้ยวด้วยนะครับ นี่นะครับ ลึกๆนะครับ เห็นไหมครับ รูเขี้ยวนะครับ จานนะครับ นี่นะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ เทียบกับขนาดนะครับ เล็กกว่าเหรียญบาทนะครับ กรอบเท่าเหรียญบาทนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข 5 นะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ หมายเลข 6 นะครับ นี่นะครับ 1,500 บาทนะครับเป็นเหรียญอัปปาก้านะครับ ออกปี 15นะครับเหรียญหลวงพ่อสว่างนะครับ นี่นะครับพระครูวิบูลย์นะครับ 1,500 บาทนะครับเป็นเหรียญอัปปาก้านะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่6นะครับ 1,500 บาทครับผมนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่7นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่7นะครับจะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข7นะครับ 1,500 บาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากขึ้นคอได้เลยหมายเลข7นะครับ 1,500 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่8นะครับจะเป็นสมเด็จนะครับนี่นะครับวัดระฆังนะครับ 1,500 บาทนะครับนี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่นะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ 1,500 บาทนะครับหมายเลขนี้หมายเลข8นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ 1,500 บาทครับผม นี่นะครับค่าเลี่ยมก็เป็นพันแล้วนะครับ ค่าพระฟรีอยู่แล้วไม่ต้องคิดเลยนะครับเลี่ยมก็เป็นพันอยู่แล้วนะครับ ทองแพงเงินก็แพงอยู่แล้วนะครับเลี่ยมอย่างน้อยต้องมี 1,300 1,400 1,500 ราคานี้อยู่แล้วนะครับเลี่ยมพลาสติกอีก200 150มาไม่ต้องพูดถึงนะครับคุ้มนะครับซื้อผมไปนะครับหมายเลขนี้หมายเลข9นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับ เนื้อก้านธูปนะครับนี่นะครับเนื้อผงก้านธูปนะครับ หมายเลข9นะครับ 1,500 บาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อก้านธูปนะครับมีเส้นเกษาเหมือนกันนะครับ ตะกรุดชัดเจนนะครับนี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลข9นะครับ 1,500 บาทครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่10นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับจะเป็นพระกุนะครับคล้ายๆพระลีลาหลังลิ่มนะครับใช่ด้วยสุโขทัย ถ้าจำไม่ผิดสุโขทัยนะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่10นะครับ 1,500 บาทนะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับเป็นพระลีลาหลังลิ่มนะครับนี่นะครับ ไม่กำแพงเพชรสุโขทัยอยุธยา นี่นะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับ 1,500 บาทนะครับนี่นะครับคลาสสิกมากๆครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่11นะครับ นี่นะครับจะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เป็นพระสังกัจจายนะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับนี่นะครับ 1,500 บาทนะครับหมายเลขนี้หมายเลข11นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ เนื้อสำริดนะครับ นี่นะครับ เนื้อสำริดนะครับ ปิดตานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข12นะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ 1,500 บาทครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ สวย เดี๋ยวองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับ องค์ที่14ก็จะเป็นเสืออีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ได้มา2ตัวนะครับ นี่นะครับ เป็นเสือหลวงพ่อปานนะครับ ได้มา2ตัวนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข14นะครับ นี่นะครับ อันนี้หมายเลข5นะครับ5อันนี้14นะครับ นี่นะครับ มี2ตัวนะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ราคานี้นะครับ นี่นะครับ ปลายเขี้ยวชัดเจนนะครับ นี่ครับ ร่องเขี้ยวนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ เล็กกว่าเหรียญบาทนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข14นะครับ 1,500 บาทครับผม หมายเลขต่อไปนะครับ หมายเลข15นะครับ จะเป็น 1,700 แล้วนะครับ หมายเลข15นะครับ ขอ 1,700 บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ บัวรอบนะครับ เนื้อนวะนะครับ นี่นะครับ ขอ 1,700 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข15นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ มียาขัดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ 1,700 บาทนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข15นะครับ นี่นะครับ 1,700 บาทครับผม ต่อไปนะครับ หมายเลข16นะครับ ก็จะเป็น 1,700 บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นพระปกนะครับ หลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเท่านะครับ เป็นกระไหล่เงินกระไหล่หน้ากระไหล่ทองนะครับเป็นกระไหล่เงินกระไหล่หน้ากระไหล่ทองนะครับ นี่นะครับ ปกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ นี่นะครับ 1,700 บาทนะครับ 3 องค์นะครับ 1,700 บาทนะครับ ขึ้นคอไม่อายใครเลยนะครับ นี่นะครับ ซื้อไปมอบเป็นของขวัญผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงได้หมดเลยนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข17นะครับหมายเลขนี้หมายเลข16นะครับ 1,700 บาทนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่นะครับ องค์ที่17 18ผมชอบมาก แต่ผมก็ต้องขาย หาตังค์ไปเหมาพระต่อ เพราะว่า มีลูกค้าส่งมาแล้ว เรียกเป็นแสนเลยกำลังต่อรองกันอยู่พระเยอะมาก หมายเลข17นะครับนี่นะครับขอ 2,000 บาทนะครับหมายเลข17นะครับขอ 2,000 บาทนะครับ ใหญ่นะครับพระองค์ใหญ่นะครับ เจอแล้วไม้บรรทัด นี่นะครับ หมายเลข17นะหมายเลข17นะครับขอ 2,000 บาทนะครับ เป็นพระกุฮอดนะครับแล้วก็ทรงเครื่องด้วยนะครับโอ้โหหายากนะครับทรงเครื่องด้วยนะครับ เป็นพระกุฮอดนะครับเนื้อขาวใสทรงเครื่องแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอทรงเครื่องนะครับที่ผมขายราคาไม่แพงนะครับสังกระจายพระพิมพ์พระพุทธอะไรแต่พระพุทธทรงเครื่องอย่างนี้หายากนะครับ ขอ 2,000 บาทนะครับนี่นะครับเจ้าของเขายังบ้านเดียวกันนะครับที่ผมได้มานะครับแต่เนี่ยพิเศษเขายังเอาไปเลี่ยมเงินคล้องเลยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข17นะครับ 2,000 บาทนะครับนี่นะครับ องค์พระดูเหรียญ10นะครับ เทียบเหรียญ10เล็กมากเลยนะครับนี่นะครับเทียบกับเหรียญ10เล็กมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูขนาดนะครับ ไม่แพงนะครับราคานี้นะครับนี่ขนาด2เซนครึ่งนะครับหรือเอาด้านนิ้วดีกว่านี่ด้านนิ้ว1นิ้วนะครับ1นิ้วพอดีเลยนะครับนี่นะครับ ความยาว1นิ้วนะครับความสูงนะครับ ความสูงเกือบ2นิ้วนะครับความสูง 1.7 นะครับ 1.7 นิ้วนะครับความสูงนะครับ ดูเหรียญ10นี่เล็กไปเลยนี่เห็นปะเห็นปะนี่2,000 บาทนะครับค่าเลี่ยมเงินองค์ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ต้องมี 2,000 อยู่แล้วนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข17นะครับ 2,000 บาทนะครับนี่นะครับกุฮอดทรงเครื่องนะครับสวยมากมี2องค์แต่อีกองค์นึงสีชมพูสวยกว่านี้นี่องค์ที่18นี่ 2,000 บาทนะครับให้ดู นี่ ทรงเครื่องอีกเช่นกันนะครับหมายเลข18 2,000 บาทนะครับนี่นะครับ ขนาดเท่ากันไล่เลี่ยกันไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับนี่นะครับเห็นว่าขนาดเท่ากันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับความยาวนะครับ1นิ้วนะครับเห็นว่าความสูงนะครับเท่ากันนะครับเห็นว่า 2,000 บาทนะครับแต่อันนี้ออกเป็นเนื้อสีชมพูนะครับหินอ่อนนะครับสวยมากนะครับนี่นะครับ มี ดำนิดนึงแซมมานะครับนี่เป็นลายของเขานะครับแต่คลาสสิกมากๆนะครับเป็นทรงเครื่องด้วยนะครับ โอ้สวยสวยครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับ 2,000 บาทนะครับนี่นะครับตอนนี้เป็นเนื้อชมพูเข้มนะครับชมพูอ่อนๆชมพูหวานนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข18นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่19นะครับขอ 2,000 บาทเช่นกันครับนี่นะครับ เพราะว่าค่าเลี่ยมมันองค์ใหญ่นะครับนี่นะครับเป็นพระกุยอดขุนพลเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่นะครับ หน้าใหญ่นะครับนี่นะครับ ยอดขุนพลเนื้อชินสนิมแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับขอ 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่19ครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับ องค์ที่20นะครับ ก็ขอ 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่20ขอ 2,000 บาทนะครับ เป็นสิ่งทรงเครื่องนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ หายากนะครับ นี่นะครับ เทียบกับเหรียญ10นะครับ เทียบกับเหรียญ10นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เท่าเหรียญ10เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวสิ่งนะครับ งาแท้นะครับ นี่นะครับ เป็นสิ่งทรงเครื่องหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ งาแท้นะครับ เก่าช่ำเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เจ้าของเขาขึ้นคอไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ห้อยแล้วไม่อายใครแน่นอนนะครับช่ำๆแบบนี้นะครับ 2,000 บาทไม่แพงนะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่ที่อื่นตัวเปื่อยๆขายแพงกว่านี้แน่ อันนี้มาพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ 2,000 บาท โอ้ย ใครไวใครได้นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข20นะครับ โอ้โห องค์ต่อไปหมายเลข21 3องค์สุดท้ายนะครับ จะ 2,500 บาทกับ 2,500 บาทกับ 3,500 นะครับ องค์สุดท้ายจะ 3,500 หมายเลข21นะครับ ขอ 2,500 บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อสดนะครับ รุ่นแรกนะครับ ข้างในเขาก็เลี่ยมเงินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลี่ยมเงินทับอีกทีนะครับ ดูนะครับ โอ้โห จะคลาสสิกไปถึงไหนนะครับ นี่นะครับ เจ้าของเก่าเขาเลี่ยมเงินไว้อยู่แล้ว เจ้าของที่ซื้อต่อมาอีกเลี่ยมเงินห้อยคอไปอีก ส่วนมาตกถึงผม ผมขายอย่างเดียวครับ <laughs> หมายเลขนี้หมายเลข21นะครับ 2,500 บาทนะครับ นี่นะครับ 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 เลี่ยมเงิน2ชั้นเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ จะเป็นพระร่วงยืนนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ 2,500 บาทนะครับ นี่นะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่ โอ้โห เนี่ยเต็มล้นฝ่ามือผมอีกนะครับ นี่นะครับ ใหญ่นะครับ ให้ดูเนื้อในนะครับ นี่นะครับ เป็นพระร่วงยืนนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับ ปิดลงรักปิดทองด้วยนะครับ คลาสสิกมากๆ นี่นะครับ หลังนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่22นะครับ 2,500 บาทนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ สวย สวยนะครับ ให้ดูด้านหน้า นี่ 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 หน้าตาสวยนะครับ นี่นะครับ ไฟมันสะท้อนหน้าพอดีเลย นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข22นะครับนี่นะครับ 2,500 บาทนี่ครับดู4นิ้วผมยังล้นนะครับใหญ่ยาวยาวมากใหญ่อยู่นะครับใหญ่เป็นนิ้วนะครับเนี่ยครับหมายเลขนี้หมายเลข22นะครับ 2,500 บาทนะครับนี่นะครับ ต่อไปนะครับหมายเลข23นะครับองค์สุดท้ายของ EP นี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นสิงห์หลวงพ่อหอมนะครับ พิมพ์มหัดทรงมหาดไทยนะครับไม่มีขวัญนะครับเขาเรียกว่าทรงมหาดไทยตาพลอยนะครับ นี่นะครับใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับ3,500 บาทนะครับนี่นะครับเป็นงาแท้นะครับเป็นหลวงพ่อหอมนะครับวัดซากหมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ 3,500 บาทนะครับทรงมหาดไทยนะครับเขาเรียกว่าทรงมหาดไทยนะครับ เขาเรียกว่าศิลปะทรงมหาดไทยนะครับจะไม่มีขวัญนะครับเอกลักษณ์จะตาพลอยนะครับนี่นะครับ ลวดลายงาขึ้นชัดเจนนะครับแกะได้คมมากนะครับ เทียบกับตัวนี้นะครับนี่นะครับความใหญ่นะครับเทียบกันเลยนะครับผิดกันนะครับแต่ความนี้ได้หลวงพ่อเดิมจะมีอายุเก่ากว่าหลวงพ่อหอมนะครับหลวงพ่อหอมเขาเพิ่งรุ่นเดียวกับหลวงปู่โตะนี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่23นะครับ3,500 บาทนะครับนี่นะครับเลี่ยมเงินก็หนาอยู่นะครับนี่นะครับเลี่ยมเงินหนา ประมาณ 2,000 ได้นะครับเลี่ยมเงินนะครับ เพราะสิ่งเขาหนาด้วยนะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมครับ คุ้มนะครับ 3,500 บาทนะครับไม่แพงนะครับศิลปะใครมีงบถึงนะครับจัดไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับสนใจองค์ไหนนะครับอย่าลืมนะครับ โทรมาได้นะครับนี่เลยเบอร์โทร ID Line ID เดียวกันเลยนะครับ 0966614848 นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ